การลดลงของพื้นที่ป่าไม้
ในอดีตประเทศไทยขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศที่มีป่าไม้ที่มีความอุดมสมบูรณ์แห่งหนึ่งของโลก แต่พบว่าพื้นที่ป่าไม้ในประเทศไทยกลับลดลงเรื่อยๆ จากการใช้ประโยชน์จากพื้นที่ป่าอย่างต่อเนื่องในช่วงสี่ทศวรรษที่ผ่านมา ทำให้ประเทศไทยสูญเสียพื้นที่ป่าไปแล้วประมาณ หกสิบเจ็ด ล้านไร่ หรือเฉลี่ยประมาณ หนึ่งจุดหก ล้านไร่ต่อปี ปัจจุบันมีพื้นที่ป่าไม้ร้อยละ สามสิบเอ็ดจุดห้าแปด ของพื้นที่ประเทศไทย หรือเท่ากับ หนึ่งศูนย์สองจุดหนึ่งเจ็ด ล้านไร่ คิดเป็น หนึ่งแสนหกหมื่นสามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดหกเก้า ตารางกิโลเมตร ลดลงจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์สอง หรือประมาณ หกหมื่นห้าพันห้าร้อย ไร่ และจากสถิติพื้นที่ป่าไม้ของประเทศไทยจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมา พื้นที่ป่าลดลงร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์สอง ทุกปี
สาเหตุหลักของการบุกรุกแผ้วถางป่า เพราะต้องการพื้นที่ทำการเกษตร ปลูกพืชผลิตอาหาร และเลี้ยงสัตว์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มชาติกำลังพัฒนาตลอดช่วงห้าปีที่ผ่านมา เฉพาะแถบตอนใต้ทะเลทรายซาฮารา พื้นที่ป่าไม้ลดลงจาก ยี่สิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหลือ ยี่สิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พื้นที่ป่าไม้ลดลงจาก สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ สี่สิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ความหมาย ป่าไม้เป็นทรัพยากรธรรมชาติประเภทที่ใช้แล้วเกิดทดแทนได้ มีประโยชน์ต่อสิ่งมีชีวิตต่างๆ และสิ่งแวดล้อม เป็นแหล่งรวมของความหลากหลายทางชีวภาพ เป็นแหล่งเอื้ออำนวยต่อปัจจัยสี่ในการดำรงชีวิตของมนุษย์ เป็นแหล่งของต้นน้ำลำธาร ช่วยรักษาอุณหภูมิของโลก ควบคุมปริมาณน้ำฝน ช่วยในการอนุรักษ์ดิน น้ำ และแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่า
สาเหตุพบว่าเกิดจากจากหลายสาเหตุด้วยกัน เช่น การลักลอบตัดตัดไม้ทำลายป่าเพื่อนำนำไม้และของป่านำมาใช้ประโยชน์ การบุกรุกพื้นที่ป่าเพื่อการการครอบครองที่ดินในการการอยู่อาศัย การทำเหมืองแร่ การสร้างสร้างโรงแรมและรีสอร์ท สนามกอล์ฟ
ผลกระทบ เมื่อมีการทำลายป่า ทำให้พื้นที่ป่าลดน้อยลงแล้ว ยังมีผลกระทบอื่น ๆ ตามมา ได้แก่ หนึ่ง สภาพภูมิอากาศ การทำลายป่าทำให้เกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มขึ้น เกิดสภาพแห้งแล้ง ฝนไม่ตกตามฤดูกาล สอง ทำให้เกิดอุทกภัย สาม สัตว์ป่าและพืชพรรณธรรมชาติลดจำนวนลงหรือสูญพันธุ์ แนวทางป้องกันและแก้ไข กำหนดมาตรการการแก้ไขปัญหาบุกรุกทำลายป่าไม้ ดังนี้ หนึ่ง มาตรการด้านการปลูกจิตสำนึกของประชาชน
สอง ด้านการด้านการป้องกัน สนับสนุนขยายโครงการในพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ เกี่ยวข้องกับการอนุรักษ์ป่าไม้ เช่น โครงการรักษาน้ำ โครงการบ้านเล็กในป่า สาม มาตรการด้านการปราบปราม เร่งรัดให้ผู้ติดตามผู้กระทำผิดลงมาลงโทษ
ห้า มาตรการด้านการตรวจสอบและติดตามผล มีระบบรายงานและติดตามประเมินผลอย่างต่อเนื่อง หก มาตรการด้านการบริหารจัดการ ให้จังหวัดและอำเภอตั้งศูนย์แก้ไขปัญหาการลักลอบตัดไม้ทำลายป่า เพื่อรวบรวมข้อมูลและแสดงสถานการณ์ความรุนแรงของปัญหา โดยมีเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบที่ชัดเจนและเป็นรูปธรรม